คุณคิดว่าคนอย่างพันศักดิ์คนอย่างหมอมิ้งหมอเลียบ ไม่เข้าใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
ค่ะ
ไม่ผมผมคิดว่าเขาเข้าใจผมคิดว่าผมคิดว่าดีเบตเนี้ยมันมันเป็นดีเบตที่อ่าที่ไม่
ด้อยค่าการ
มันเถียงกันคนละเรื่อง
ใช่ทีนี้ผมคิดว่าเขากำลัง
เพราะว่าความหมายเดิมทุกคนรู้ความหมายคือของเราเราไม่ได้มี influence ขนาดแบบฮอลลีวูดหรอก
ไม่แต่ผมคิดว่าเขากำลังถักทอ
แต่แต่ว่า
ถ้าคุณจับดีๆนะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไปงานวัดแขกอย่างนี้ไปหรือแม้กระทั่งไปสนับสนุนสัปเหร่ออย่างนี้จะเรียกว่าโหนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไปวิจารณ์กันไป
ค่ะ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรรู้ไหมฮะ มันไม่ได้การขายของตรงๆแต่มันบอกว่าประเทศไทยคือประเทศที่เป็นพหุนิยม
อืมพหุนิยมหลากหลายวัฒนธรรมอย่าง
อืม
ใช่คุณจะ
มาก
ค่ะ
เจองานซิก
อย่างมาก
งานฮินดู
อืม
งานเอ่อ แอล จี บี ที คิว
อืมอืม
อืมสงกรานต์
คุณจะเจอ
มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เออ
แล้วเราอยู่
อันนี้แหละคือซอฟต์พาวเวอร์
แล้วแล้วความเป็นไทยส่วนหนึ่งกลายเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในโลกนะ
อืม
เป็น heaven ของทุกฝ่าย
ซึ่ง อยู่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ใช่ แต่ว่าเราตีกันเอง
เรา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 ตีกันเอง
แต่คนอื่นมาเถอะไม่ต้องห่วง
เราเราตีกันเองทางการเมืองแต่ว่าคนที่ตีกันที่อื่นน่ะพอมาอยู่ที่นี่ happy กันหมด
ใช่
แต่ว่า
จะเป็นฮามาสจะเป็นอะไรมาเถอะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะหวังว่าแต่ว่าคืออย่างนี้ แต่ว่าผมแค่จะย้ำว่า คำว่า power ความหมายดั้งเดิมเนี่ยมันมันลึกซึ้งกว่านี้คือผมรู้สึกว่าฝรั่งอย่างมากเนี่ยเขาอยากกินส้มตำอยากอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอยากใส่ผ้าขาวม้าบ้างอยาก แต่เขาไม่อยากเป็นคนไทยเขายังไม่อยากเป็นคนไทย
อืม
แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์อเมริกามันแรงถึงระดับที่ว่าคุณดูหนังทอมครูซเสร็จ Top Gun เนี่ยคุณอยากเป็นทหารอากาศ
ฮะ
อืม
อยากเป็นทหารเรือสหรัฐเลย
อืม
คืออันนั้นมัน power จริง
ใช่
ค่ะ
มันกำหนดค่านิยม
อ่าคราวนี้ ต้องค่อยๆไป มัน <laughs> คุณช่วยพูดถูกมันกำหนดค่านิยม
ฮะ
ค่ะแล้ว
แต่ว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะ
อืม
เมื่อวานตกลงเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเขานัดแนะกันว่าเขาจะไป
อืม
ไปดูหนังกันนะฮะ
ดูสัปเหร่อ ฮะ
หนังสัปเหร่อที่เมื่อวานนี้เราแทบจะรีวิวในรายการไปนี่นะฮะ
ใช่
ครับ
ก็รอบ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ย ผมเข้าใจว่านายกเขาบอกว่าอยากจะให้ทุกคนแต่งตัวแบบจัดเต็ม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ฮาโลวีนนะฮะคือคือหลายคนคนไทยนิยมของนอกไงอาจจะอยากแต่งฮาโลวีนตอนนี้แต่ว่าเขาให้แต่งแบบแบบไทยๆนะฮะ
<chuckles> ผ้าขาวม้า อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โจงกระเบน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
อ่าคือรัฐบาลนี้เน้นเรื่องเรื่องว่าความเป็นไทยอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คุณชวัฒน์อันนี้คือแค่อันนี้แก้ปมเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องชังชงชังชาติในอดีตนะ
ตั้งใจเหรอ
นี่ไง
ผมก็ไม่ความเป็น
ซอฟต์พาวเวอร์คุณชูวัฒน์ผ้าขาวม้านุ่งโจงกระเบนด้วย
ก็ก็เข้าใจแต่ว่ามันไทยแบบเดิมแบบนั้นน่ะมันมันไม่
อ้าว
work ไหมมันประกาศ
คือ
นี่รัฐบาลข้ามขั้วเราเน้นความเป็นไทย
มีคนวิจารณ์เยอะเรื่องนี้ บอกว่านายกเนี่ยมองคนอีสานในแบบ Elite หรือเปล่า
อ้าว
ฮะ
อืม
ไม่ผมคิดว่าเขาเล่นธีมตามหนังอ่ะไม่ใช่อะไรผมแค่ผมคิดว่าเขาแค่สนุกกับ
สนุกกับซอฟต์พาวเวอร์
ธีมของหนังมากอ่าธีม
อ
แต่ว่า
ของหนังธีม
ืม
ธีมธีมของหนังมันมันไม่โจงกระเบนนะฮะ
ของซอฟต์พาวเวอร์ เอาเหรอ
อืม
โจงกระเบนมันกลางมันภาคกลางใช่
คุณชูวัฒน์ดูแล้วใช่ไหม?
แล้วธีมของหนังมันเกี่ยวกับนี้
มันอีสานบ้านๆนี่แหละ
ไม่แล้วอีสานบ้านๆแต่งตัวยังไงอ่ะ
อืม
ก็ผ้าขาวม้าเนี่ยพอได้แต่ก็ไม่ใช่ผ้าขาวม้าแบบ
อ้าว ไม่ไม่เดี๋ยว ถ้าอ่ะแล้วในหนังอะ character เขาแต่งแบบไทยๆขนาดไหนโทษทีผมคือแบบอย่างนี้ป่ะหรือ
ไม่ดีฉันยังไม่ดู
หรือเขาเล่นแบบบ้านๆ
ไม่อย่าง
ต้องถาม
เลย
นี้แหละฮะบ้านๆเหมือนคนเดินถนนทั่วไปนี่แหละ
คุณศิวัฒน์อืม
อ่า
อืม
อ่ามันเลียวมากหนังเรื่องนี้อ่ะแต่
อ่า โอเค
ค่ะ
ก็แต่ว่าประเด็นของซอฟต์พาวเวอร์มันก็คนละมันอาจจะตีความหรือว่ามันอาจจะมันมันไม่ได้เขาไม่ได้คุณเศรษฐาไม่ได้ชวนไปดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ต้องแต่งตัวตามหนัง
ไม่มี ไม่ได้บังคับ
อ
แต่ว่าผ
อ่าอ่า
ืม
มว่าเขาคุมธีมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มากกว่าว่าไทยจะส่งเสริมอะไรซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะแปลความง่ายๆว่าเออคุณเศรษฐาจะส่งเสริมผ้าไทยซึ่งมันก็อีหลอบเดิมไง
แล้วก็จัดเต็มได้เลย อ่า แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เขาแบบอิสระเขาให้แบบสนุกสนุก
อืม
คืออันนี้อันนี้เป็นแบบให้สนุกสนุกไม่ได้เป็นคำสั่ง
ก็คงจะอย่างนั้น ใช่คงจะคงจะสนุกสนุกและอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นแบบ
ก็
ค่ะ
ผ้าไทยโจงกระเบนละกันเงี้ย
อืมอืมงานวันนี้เดี๋ยวคุณแพทองธารก็ไปด้วยในค่ำนี้นะว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าช่วงไหนแหละคุณอนุทินชาญวีรกูลเขานำสสภูมิใจไทยไปดูสัปเหร่อแล้วเรียบร้อย
ครับครับ อืมอืม
ก็บอกเขานัดหมายกันล่วงหน้าแล้วไม่ใช่ว่าจะมาแย่งซีนอะไรหรอก
ครับ ใช่ใช่ใช่ ไม่หรอกจริงๆภูมิใจไทยเขาก็มีอกคือพูดโปรดิวเซอร์เขาเนี่ยคืออดีตสสไง
อ
โปรืดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยมัน
ม
อืม
คือคุณสิริพงษ์ไงที่เป็นส
ค่ะ
อืม
อืมอืม
ส ที่
เอา
อืม
เป็นคนเดียวที่ไม่ไม่โหวตให้ประยุทธ์ไง
อ่า
แล้วโหวตให้ธนาธรไง
จำได้ด้วยด้วยน้ำตา
อ่า นั่นแหละ
ด้วยด้วยน้ำตาด้วยวันนั้นจำได้
ฮะตอนออกจากพรรคชาติไทยพัฒนามาอยู่ภูมิใจไทยก็ร้องห่มร้องไห้ไงเพราะเป็นกลุ่มยังบัตรใช่
มีจิตวิญญาณประชาชนเต็มที่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นว่าก็เดี๋ยวเขาจะมีเขาจะดูหนังกันเย็นนี้
เพราะฉะนั้น อ่าฮะ
ใช่แล้วค่ะค่ะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวติดประเด็นเรื่องของ
ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตไว้นิดนึงนะคะคุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ติดต่อขอข้อมูลจากคุณสิริกัญญาเกี่ยวกับโครงการที่ประเทศญี่ปุ่นและไต้หวันจริงนะคะแล้วก็ได้ส่งเอกสารงานวิจัยให้กับคุณจุลพันธ์ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วแต่ไม่ได้ให้คำแนะนำหรือข้อเสนอเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นพิเศษนะคะค่ะ
ครับ อืมอืม คุณสุริยาเขาก็อ้างอิงงานวิจัยในในต่างประเทศ
อืม
ในขณะที่ก่อนหน้านี้ สถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ เขาก็มีการศึกษาออกมา เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็แต่ในที่สุดโครงการนี้มันก็จะเดินหน้าต่อไปเพราะว่าเป็น
ค่ะ
โครงการ flagship ของรัฐบาลเศรษฐา
ครับ
ยังไงเขาก็ไม่ไม่ถอยอยู่แล้วต่อให้มันมีงานวิจัยที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้กี่เปอร์เซ็นต์เองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องซึ่งถกเถียงกันได้ในทางวิชาการ
อืม
นะครับซึ่งก็คุณเศรษฐา
ค่ะ
ก็
เมื่อวานเขาก็ย้ำว่ารับฟัง
เงื่อนไขและปัจจัยไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอันนี้มันจะแจกด้วยแบบบล็อกเชนใช่ไหมซึ่งตัวนี้มันจะมีโทเค็นที่ไหลเวียนอยู่ตลาดเท่าไหร่อันนี้ยัง
ค่ะ อืม
ไม่ได้คำนวณมันก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันแต่คุณสิริกัญญาบอกว่าถ้าจะต้องใช้เงินกู้เนี่ยถ้าเกิดจะจ่ายเป็นเงินก้อนเดียว
ค่ะ อืม
ดูเหมือนคุณสิริกัญญาเนี่ยเปิดทางอยู่เหมือนกันว่าแบ่งจ่ายไหมเป็นสองปีไหมหรืออะไรอย่างนี้มันจะทำให้เงินหมุนได้
อืม ผมคิดว่าประเด็นที่เขาแต่แต่ประเด็นที่เขาตำหนิเนี่ยมันมันมีเหตุผลนะเรื่องการกู้เงินจากแบงก์
อืม
ก็อย่างที่เรา อธิบายกันว่าถ้าเกิดจะเป็น standard ว่าจะทำกันบ่อยๆ
อืม
อืม
สมมุติว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีให้เงินประชาชน แล้วมองในเชิงประชานิยมว่ามันไม่ใช่เป็นการนิยมในสิ่งที่ผิดมันเป็นการนิยมในการให้เงินคืนผู้ซึ่งเป็นผู้ซึ่งจ่ายภาษีมา
ในบริบทแบบนี้
อืม
แล้วแต่ว่าคุณให้ทั่วถึงคือหมายความว่า ใครจ่ายภาษีมาเท่าไหร่คุณไม่สนคุณให้แฟร์ทุกคนได้เท่ากันคนรวยคนจนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าคุณจะกดปุ่มแล้วให้แล้วกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย ปัญหามันคือเรื่องเดียวจริงๆแล้วปัญหามันไม่ใช่การแจก ปัญหามันคือที่มาของเงิน
ฮะ
เมื่อเมื่อทุกคนสมมติยอมรับใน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 ความเป็นจริงที่ว่าบางทีหน่วยงานรัฐลงทุนน่ะบางโครงการก็
อืม
work บางโครงการไม่ work เพราะฉะนั้นบางครั้งให้เงินคืนประชาชนบ้างให้เขาจับจ่ายใช้สอยเองเนี่ยก็อาจจะมีเหตุมีผลไง แต่ว่าคุณต้องหาที่มาของเงินซึ่งไม่สร้างปัญหา
อืม
แค่นั้นแหละถ้าถ้าตรงนี้แก้ได้เนี่ยเสียงวิจารณ์เนี่ย มันจะต่อจะถอยไปครึ่งทางเลย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าถ้า แต่ถ้าคุณกู้มาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
คุณถึงเวลาคุณก็ต้องมาโปะไอ้ก้อนเงินนะ
ค่ะ ไอ้เงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาทที่จะนำมาใช้เนี่ยมันถูกพูดถึงเยอะ
มันเยอะไง
แล้วก็ทางฝ่ายที่คัดค้านเขาก็บอกรัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน เขาก็ตั้งคำถามนี้นะคะ
อืม
คุณสิริกัญญาก็บอกว่ามันมีสองวิธี วิธีแรกก็คือแก้กฎหมายของธนาคารออมสินนะคะ วิธีที่สองคือออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเงินกู้เพื่อดำเนินโครงการ แต่ก็จะเป็นวิธีที่เสี่ยงต่อรัฐบาลมากทางด้านการเมือง เพราะสถานการณ์มันไม่เอื้อให้รัฐบาลต้องทำเช่นนี้ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้ามีนโยบายแบบนี้ในหลายประเทศในลาตินอเมริกา
อืม
มันก็จะมีเสียงวิจารณ์แนวนี้นะฮะคืออันนี้ไอ้เสียงวิจารณ์แบบนี้ผมไม่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
ปกติ
มันมันประหลาดอะไรมันมันมันเป็นปกติแล้วไม่ว่ารัฐบาลไหนชนะการเลือกตั้งเข้าไปเนี่ยในประเทศอื่นแล้วแจกเงินแบบนี้ก็ก็จะมีเสียงวิจารณ์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
จะถูกมองว่า
ฮะ
populist แต่ว่าก็ส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ว่าคุณทำได้หรือเปล่านั่นแหละ
อืม
ครับผมอ่านคร่าวๆเนี่ยคือยังไม่ได้ฟังเองเมื่อปาฐกถาเมื่อเช้านี้ของคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเศรษฐาดูเหมือนจะเปิดทางถอยเหมือนกันว่าเออไม่ได้แปลว่าจะไม่ฟังนะฟังอยู่แล้วก็จะดูว่าจะปรับอะไรได้บ้างอาจจะไม่ถึง
อืม ค่ะ อืม
ห้าจุดสี่แสนล้าน ผมอ่านเดี๋ยวผมขอไปเช็คอีกทีนึงนะแต่แบบ
อืม
เหมือนกับว่าจะปรับอายุด้วยอะไรเงี้ยผมก็ยังงงว่าโอ้โหปรับอายุนี่คือเด็กสิบหกไม่ได้แล้วเงี้ยเหรอ
อื
อ๋อ
ม
คือมันต้องอาจจะต้อง
ก็ไม่ให้เด็กได้ไม่ให้เด็กได้นะ
มันอาจจะต้องดูกลุ่มเป้าหมายนะกลุ่มไหนที่เอาไปแล้วใช้จริงๆไม่ได้ใช้เงินออมไม่ได้เอาไปเก็บออม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เอออันเนี้ย
นั่นแหละคนคนที่ตกงานอยู่เนี่ยแหละ
ผมว่ากลุ่มสิบหกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้ได้
อื
คน
ใช่คนที่ตกงาน
วัยกลางคน
ม
นี่แหละใช้เต็มที่แน่นอน
ตกงานอยู่เนี่ยแหละ
อืมอืม
ก็ อ่าน่าสนใจว่าเออทำไมตอนแรกเขาจะรวมอายุสิบหกด้วยใช่ไหมสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนี้นอกจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ประชุมรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะ ก็มีการประชุมสสพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ นายกเนี่ยนะคะแสดงความเป็นห่วงเรื่องของการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รวมทั้งการเลือกตั้งซ่อมสสซึ่งเป็นการเมืองท้องถิ่นที่ส่งเสริมการเมืองระดับชาตินะคะ ก็คือ ทุกคนในพรรคควรจะให้ความสนใจและมียุทธศาสตร์ให้ชัดเจน หวังว่าหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม เมื่อมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เรื่องเหล่านี้จะเป็นวาระสำคัญของพรรคค่ะ
เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็มีกระแสข่าวมาตลอดเลยว่าเดี๋ยวจะมีหัวหน้าพรรคเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม ใช่
แล้วแล้วแล้วก็ ใช่ไหมจะประชุมกันแล้วก็จะเคาะมาแล้วเป็นคุณแพทองธารนั่นก็อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งน่าตื่นเต้นแต่ว่า
ค่ะ
ครับเมื่อวานตอนบ่ายคุณเศรษฐาก่อนก่อนไปงาน Dinner Talk มั้งก็ไปที่พรรคไงมีวันอังคารจะประชุมพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม ใช่ ค่ะ ก็นอกจากการประชุมพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะเป็นภารกิจเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยนะคะก็มีภารกิจของคุณแพทองธารชินวัตรค่ะซึ่งเราก็จะเห็นบทบาทเธอนอกจากเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แล้วตอนนี้ก็ได้รับแต่งตั้งให้ดูแลเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณแพทองธารเนี่ยไปกับคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปร่วมงานที่เรียกว่าเป็นเทศกาลศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูค่ะเป็นงานนวราตรีค่ะ
แล้วเขาจัดขึ้นนะครับ เอาจริงๆแล้วเป็นเทศกาลสำหรับชาวฮินดูซึ่งเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติแด่พระแม่
ทุรคา
ทุรคา
อืม
กินระยะเวลาเก้าเดือนนะครับในเดือนอัศวิน
เก้าคืนเก้าคืน
เก้าคืนนะฮะ
เก้าคืนอะ
เก้าคืนในเขียนผิดโอเคเก้าคืนในเดือนอัศวินตามปฏิทินฮินดูหรือช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมซึ่ง ที่มาในการเฉลิมฉลองจะมีการแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคส่วนของวัฒนธรรมฮินดูในอนุทวีปอินเดีย นะฮะแล้วก็ก็อันนี้มีงานซึ่งเขาไปกัน นะครับแล้วก็
อืม
ผมนั่งดูประเด็น ถ้าจะมีการโยงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เลยนะซึ่งมันอยู่ในข่าวตลอดเวลาคุณพิวัฒน์ผมขึ้น
ฮะ
ค่ะ
สมองแล้วเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ฮะก็ ไม่ไม่ผมว่ามันเป็นงานที่เอ่อเป็นงานที่หลังๆเนี่ยบูมมาก
คือมันยังไม่ถึง power เลย
อืม
ที่สีลม
ค่ะ
ผมยัง sense อยู่ว่าตอนนี้มันมีการใช้คำนี้แบบค่อนข้างต่อเนื่องเยอะ อ่าซึ่งมันเป็นการมันเป็นการ modify ความหมายเดิมนะที่ไม่ได้พูดถึงพิธีฮินดูนะผมพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ความหมายเดิมมันเป็นเหมือนกับอิทธิพลที่ประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถสร้างผ่านการ ให้ ให้ คนพลเมืองในประเทศอื่นนิยมวัฒนธรรมประเพณีของประเทศ นั้นอย่างเช่นผมดูหนังฮอลลีวูด
ค่ะ
แล้วผมมีค่านิยมซึ่งคล้อยไปตามคนอเมริกันอะไรเงี้ยมันเป็นอเมริกันซอฟต์พาวเวอร์นักนักรัฐศาสตร์ชื่อดังโจเซฟนายเขาเคยอธิบายถึงเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าของไทยอ่ะ
อืม
มันยังไม่ใช่ power มันมันเป็นอ่ามันเป็นการเอาวัฒนธรรมประเพณีมา มาประยุกต์เป็นตัวเสริมในการเพิ่มมูลค่า
อืม ค่ะ
ในการ
ขายของมันยังเป็น
ค้าขายในการขายของ
อืม อืม
hard sell อยู่
ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็น power ประเภทหนึ่งนะ
อ่าฮะ
มันเป็น power ในการสร้างรายได้ให้กับคนไทยด้วยการเอา ทุกอย่างตั้งแต่ข้าวเหนียวมะม่วงยันส้มตำยันผ้าขาวม้าเนี่ยมาเปิดโอกาสให้คนไทยทำมาหากินซึ่งมันเป็นมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเชิงการสร้างรายได้
ค่ะ
แต่ว่าซึ่งผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เพื่อไทยทำ
อืม
แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ความหมายดั้งเดิมอ่ะที่คืออันนี้มันมีดีเบตขึ้นมาเพราะว่ามันเหมือนกับคนที่ไม่เขาไม่ชอบเพื่อไทยเขาก็มาหาเรื่องบอกว่าคุณใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ผิด
ผิด
อืม
แต่ว่าเพื่อไทยเขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในเชิงการทำมาค้าขาย แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ความหมายเดิมเมื่อก่อนมันคือแทนที่ฮาร์ดพาวเวอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมอาจจะเรียนรู้ที่จะรักสหรัฐเพราะว่าผมดูหนังทอมครูซ
อืม
ที่เพนตากอนมาร่วมมือในการทำทำเนี่ย Top Gun อันนั้นอันนั้นซอฟต์พาวเวอร์จริงที่อเมริกาทำสำเร็จหรือเกาหลีเนี่ย
อืมอืม ค่ะเกาหลีใต้
คนไทยเนี่ยเห่อบ้านิยมเกาหลีจนขึ้นสมอง
อืม
ฮะ
กินไอ้บิบิบาบเนี่ยนะฮะ
อืม
ร้านอาหารเกาหลีเต็มห้างเนี่ย
ฮะ
จนคนไทยเนี่ยอยากจะไปอยู่เกาหลีอยากร้องเพลงฟังเพลงเกาหลีนั่นมันกลายเป็น power แล้วของเรามันยังยังยังค่อยๆเข็นไป
ฮะ ยังค่อยๆเข็นผมผมคิดว่าใช่มันยังไม่ชัดหรอกคุณยังไม่เห็นหรอกแต่ผมคิดว่าเอ่อคนที่เขาทำอยู่ในพูดง่ายว่าครีมครีม
ยังค่อยๆเข็นไป
อืม
ของพรรคเพื่อไทยองค์คาพยพเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยครีมครีมมันไปนั่งอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
อ่า
อืม
คุณคิดว่าคนอย่างพันศักดิ์คนอย่างหมอมิ้งหมอเลียบไม่เข้าใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
ค่ะ
ไม่ผมผมคิดว่าเขาเข้าใจผมคิดว่าผมคิดว่าดีเบตเนี้ยมันมันเป็นดีเบตที่อ่าที่
ด้อยค่าการ
มันเถียงกันคนละเรื่อง
ใช่ทีนี้ผมคิดว่าเขากำลัง
เพราะว่าความหมายเดิมทุกคนรู้ความหมายคือของเราเราไม่ได้มี influence ขนาดแบบฮอลลีวูดหรอก
ไม่แต่ผมคิดว่าเขากำลังถักทอถ้าคุณจับดีๆนะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไปงานวัดแขกอย่างนี้
แต่แต่ว่า
ค่ะ
ไปหรือแม้กระทั่งไปสนับสนุนสัปเหร่ออย่างนี้จะเรียกว่าโหนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไปวิจารณ์กันไปแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรรู้ไหมฮะมันไม่ได้การขายของตรงๆแต่มันบอกว่าประเทศไทยคือประเทศที่เป็นพหุนิยม
อืม
อืมพหุนิยม
อืมอืม
หลากหลายวัฒนธรรมอย่างมาก
ใช่คุณจะเจอ
ค่ะ
อย่างมาก
งานซิกงานฮินดู
อืม
งานเอ่อ แอล จี บี ที คิว
อืม
อืมอืม
คุณจะเจอ
สงกรานต์มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เออ
แล้วเราอยู่
อันนี้แหละคือซอฟต์พาวเวอร์
แล้วแล้วความเป็นไทยส่วนหนึ่งกลายเป็นเอ่อเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในโลกนะ
อืม
เป็น heaven ของทุกฝ่าย
ซึ่ง อยู่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ใช่แต่ว่าเราตีกันเอง
เรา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 ตีกันเอง
แต่คนอื่นมาเถอะไม่ต้องห่วง
เราเราตีกันเองทางการเมืองแต่ว่าคนที่ตีกันที่อื่นน่ะพอมาอยู่ที่นี่ happy กันหมด
ใช่
แต่ว่า
จะเป็นฮามาสจะเป็นอะไรมาเถอะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะหวังว่าแต่ว่าคืออย่างนี้ แต่ว่าผมแค่จะย้ำว่า คำว่า power ความหมายดั้งเดิมเนี่ยมันมันลึกซึ้งกว่านี้คือผมรู้สึกว่าฝรั่งอย่างมากเนี่ยเขาอยากกินส้มตำอยากอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอยากใส่ผ้าขาวม้าบ้างอยาก
อืม
แต่เขาไม่อยากเป็นคนไทยเขายังไม่อยากเป็นคนไทย
อืม
แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์อเมริกามันแรงถึงระดับที่ว่าคุณดูหนังทอมครูซเสร็จ Top Gun เนี่ยคุณอยากเป็นทหารอากาศ
ฮะ
อืม
อยากเป็นทหารเรือสหรัฐเลย
อืม
คืออันนั้นมัน power จริง
ใช่
ค่ะ
มันกำหนดค่านิยม
อ่าคราวนี้ ต้องค่อยๆไป มัน <laughs> คุณช่วยพูดถูกมันกำหนดค่านิยม
ฮะ
ค่ะแล้ว
แต่ว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะ
อืม